สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิค ดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ ผ้านะครับ หน้าตู้ลำโพงนะครับเป็นตู้ลำโพง DIY นะครับ ที่กำลัง ฮิตกันนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็น มันจะเป็นผ้าไม่ใช่ผ้านะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับพลาสติกนะครับ อ่าพลาสติกที่เอามาทำเป็น อ่าหน้าลำโพงนะครับเป็นตัว บังดอกลำโพงนะครับกันฝุ่นกันกระแทกนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งหุ้มเสร็จนะครับเพิ่งหุ้มเสร็จแล้วก็เนี่ยปัญหามันก็คือมัน มันจะย่นนะครับ มันไม่มันไม่ตึงครับนี่ครับ เรามองด้านข้างมันจะเห็นชัดนะครับ นี่ครับมันหย่อนครับ ก็ติดกาวไปแล้วนะครับตัวนี้ติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ดึงขอบนะครับ เพราะขอบใช้เป็น เส้นขอบทองนะครับมันก็เลยไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่ครับ ซึ่งเป็นลักษณะนี้นะครับมันก็แก้ไม่ยากครับ เทคนิคของผมนะครับที่ผมใช้เป็นประจำนะครับก็คือ ผมใช้เป็น ไดร์ร้อนนะครับ หรือว่าเป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็ค่อยๆเป่าครับ ตัวนี้มันเป็น คล้ายๆกับพลาสติกนะครับคือมัน มันจะเป่านานไม่ได้นะครับมันจะ ละลายนะครับ ค่อยๆไล่นะครับ ไล่เป็นหน้าไปนะครับ ให้มันร้อนทั่วถึงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่ามัน มันยืดตัวครับ เหมือนกับมันเหมือนกับว่าพลาสติกมันโดนความร้อนนะครับแล้วมันมันหดตัวครับพอหดตัวปุ๊บ อ่ามันตรงขอบที่ว่าเราติดกาวไว้นะครับมันก็จะรั้งไว้นะครับทำให้ผ้ามันตึงนะครับ แต่แช่นานนะครับค่อยๆไล่ไปนะครับ ให้ความร้อนมันทั่วถึงนะครับ ถ้าเราแช่นานปุ๊บทะลุทันทีครับเพราะตัวนี้มันเป็นพลาสติกครับมันไม่ทนความร้อน ร้อยครับก็ประมาณนี้ครับ ครับดูครับ ตึงปึงเลยครับ ตึงครับ ถ้ามันหย่อนเราก็เป่าอีกก็ได้นะครับแต่นี่ผมพอแล้วครับเอาแค่นี้พอ นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาแบ่งปันกันนะครับใช้เวลาไม่นานครับ ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ